ปัญหาของเด็กนอนกรนนะครับที่ปัจจุบันก็คือเจอมากขึ้นนะครับหลักๆนะครับก็จะบอกว่าก็จะมีจาก2สาเหตุเนาะหลักๆที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปก็คือเรื่องของเวลาเด็กมีเป็นโรคอ้วนนะครับมีเรื่องความอ้วนเนี่ยก็จะส่งผลต่อสรีระของร่างกายนะครับตั้งแต่บริเวณทางเดินหายใจนะครับโดยเฉพาะในส่วนของช่องปากนะครับก็จะทำให้อย่างเช่นว่ามีคล้ายๆว่าคอก็จะถูกกดนะครับโดยด้วยไขมันบริเวณรอบนะครับแล้วก็ตัวของอย่างเช่นบางรายอาจจะมีลักษณะของตัวไขมันในตัวช่องปากที่เยอะด้วยนะครับเนื่องจากเด็กเนี่ยตัวเล็กนะครับทางเดินหายใจเล็กก็พอมีไขมันอยู่ในบริเวณทางเดินหายใจทั้งช่องปากทั้งตรงคอเนี่ยก็จะทำให้ตัวทางเดินหายใจแคบลงนะครับเหมือนกับถูกกดเบียดไปนะครับยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่นอนนะครับตัวของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันเหมือนรีแลกซ์ไปผ่อนคลายไปก็จะทำให้ตัวทางเดินหายใจเนี่ยเหมือนกับยวบลงนะครับถูกกด เบียดได้มากขึ้นนะครับก็จะกรนได้เสียงดังเวลานอนนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเยอะมากๆจริงๆเนี่ยตรงบริเวณของช่องอกนะครับก็จะมีไขมันที่เยอะด้วยนะครับอาจจะทำให้การขยายตัวของทรวงอกเนี่ยได้ไม่เต็มที่ก็เรื่องของการกรนก็จะยิ่งเป็นมากขึ้นนะครับบางรายที่เป็นเยอะมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบทำให้ออกซิเจนต่ำได้นะครับคือมีแบบเหมือนกับว่าออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วก็จะทำให้เรื่องของ ไปการเรียนรู้ระหว่างวันเนี่ยอาจจะแบบไม่สดชื่นไม่เต็มที่นะครับอันนี้คือเรื่องแรกแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยนอกจากเรื่องความอ้วนที่ทำให้เด็กกรนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของต่อมทอนซิลกับต่อมอะดีนอยด์โตนะครับพวกนี้อาจจะเกิดจากเรื่องของมีการอักเสบติดเชื้อบ่อยๆนะครับหรือว่ามีภาวะภูมิแพ้ที่ร่วมด้วยนะครับเมื่อมีการอักเสบบ่อยๆเนี่ยตัวเหมือนระบบที่เป็นต่อมน้ำเหลืองตรงบริเวณคอกับตรงอะดีนอยด์เนี่ยก็จะโตขึ้นก็จะทำให้ มีเรื่องของการกรนที่เป็นเยอะขึ้นได้นะครับ